สวัสดีเมลเบิร์นค่ะ ตื่นเช้ามากในวันที่ฝนตก ก็กลับมาบ้านหลังจากกักตัว 14 วัน ฝนก็ตก แต่คุณแม่ก็มาแล้ว ว่าจะวิ่งที่สนามเทนนิสสักหน่อย ก็ไม่ได้วิ่งดูสิ แข็งแรงจะมาตากฝนอีกต่างหากนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูไก่ กันนะคะ ดอกอันนี้กินได้ไหมเนี่ย ฝนตกแต่ขยันตื่นนะคะ ไปดูไก่ไปดูใบตองกล้วยที่ว่ามันเป็นยังไงบ้าง กลับมาถึงบ้านแล้วก็อากาศสดใส บริเวณรอบๆเมลเบิร์นค่ะ ใช่บริเวณรอบๆบ้าน ยังเหมือนเดิมไม่ได้มาปีครึ่ง นะคะ ฝนตกปล่อยๆสาวสำน้อยสาวสำใหญ่จากอีแม่หอมก็จะไปดูสวนสักหน่อยที่ก่อนที่มันจะตกหนักกว่านี้ขยันตื่นเช้านะเนี่ย ไปดูช้างดูต้นกล้วยดูไก่สักหน่อยสิ เนี่ยฝนตกตกก่อนมันจะตกหนัก ร่มรื่นที่บ้านสวนค่ะ เผื่อได้เอากล้วยไป เก็บอันนี้ ต้นสนยังไม่ได้ออกดอกมีขี้หมาเปล่าวอเตอร์ ถ้าออกดอกยังเนี่ยอีแม่จะได้เอาไปไม่ใช่ต้นสนตายตัด มีเห็ดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เอาแว่นตามาด้วย ช้างก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะคะ ดอกไม้ร่มรื่น เป็นไงบ้างไม่ได้มาปีครึ่งสวนรู้สึกจะรกขึ้น นะคะ โอ้ ต้นกล้วยต้นใหญ่แล้วมีลูกมีเต้าแล้ว ฝนตกปล่อยๆใบตองกล้วยพอจะได้ อุ๊ยโอ้โหตองกล้วยแห้ง มีต้นมาอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวฝนเริ่มตกหนักแล้วลงอีแม่หอมก็ไม่ได้เอามาด้วย ไปดูไข่ไก่ไปทอดก่อนนะคะ ขณะที่เมืองไทยตี 5อยู่เราก็ยังขยัน ตื่นอุ้ยมีน้ำหงด้วยนะแม่เด้อ ต้นแอปเปิลกับใบร่วงหมดแล้วหนาวค่ะ ขาก็ยังอยู่ นี่ เดี๋ยวไม่ได้เจอน้องไก่ ปีครึ่งเป็นยังไงบ้างว่าไม่ไข่ไม่อะไร ฝนก็ตกอีแม่ก็ มาหาแต่เช้าเลยนะคะ กุ๊กกุ๊กไก่ มีไข่ไหมคะ มีไข่ไหม เอาก็มาก็มา โอ้ยไม่ได้เอาแว่นตามาด้วยเหยียบขี้ไก่ซะเนาะทีนี้ มาเอาไข่มาเอาไข่ค่ะ โอ้ ร่มรื่นร่มรื่นจ้า นี่เดี๋ยวเอาไป ต้องออกมาเก็บใบไอ้นี่กระทกรกไป ทอดอีกนะไหนไหน ไข่เจ้าอยู่ไหนวันนี้ไม่ไข่แล้วเหรอ ฮะ ไข่อยู่ไหนแล้ว ไม่มีไข่แล้วเหรอ พี่นนท์บอกจะเอาไปต้มแล้วนะถ้าไม่ไข่เนี่ย ฮะ หรือจะเช้าไป ปกติมันจะมีไอ้นี่อยู่นี่นะเนี่ยก็ยังไม่ได้มาตรวจดูเลย ไม่มีมาดูที่หรือว่าเอามาไว้ตรงนี้แล้ว โอ้ยอดกระทกรก ขึ้นอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวสายๆก่อนเอาแว่นตามาส่องดูนะคะ เหยียบขี้ไก่ไหมเนี่ยไม่ได้เอาแว่นตามาด้วย ใส่แว่นตา ไหนดูสิ ว้าย บ้านสวนเก็บไข่ สงสัยเช้าไปนะคะ แล้วอย่างไงเราก็จะมาหาน้องกุ๊กกุ๊กไก่กันใหม่นะคะเดี๋ยวอีแม่จะวิ่งเข้าไปก่อนฝนมันตก จ้า